สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานงานกาลาดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติในโครงการสสทวทรวมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกรจารึกความกตัญญูต่อแผ่นดินเป็นจะกตัญญูตา วันนี้เวลา 18:28 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพทรงเป็นประธานงานกาลาดินเนอร์เฉลิมพระเกียรติสสทวทรวมใจเทิดเอกลักษณ์แห่งปัญจมังกรจารึกความกตัญญูต่อแผ่นดินเป็นจากกตัญญูตาซึ่งสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ร่วมกับสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษาสมาคมสตรีสัมพันธ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 นิทรรศการ 24 ยอดกตัญญูผลงานสสทวทและองค์กรภาคีที่ร่วมกิจกรรม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยเริ่มด้วยการแสดงโหมโรง 8 เซียนถวายพระพรและการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทย2เรื่องในตำนานคติคุณธรรมของชาวจีน 24 ยอดกตัญญูคือกตัญญูเหนือยศศักดิ์ฮ่องเต้ฮั่นเหวินตี้ชิมพระโอสถและหัวมู่หลานออกศึกแทนพ่อโดยนักแสดงกิตติมศักดิ์ผู้นำองค์กรและสมาชิกองค์กรภาคีเครือข่ายรวมทั้งการขับร้องเพลงโดยนักร้องกิตติมศักดิ์รายได้จากการจัดงานจะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเพื่อเป็นทุนประเดิมในการจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา 2 แห่งบนถนนเจริญกรุงที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนสายมังกรเพื่อเป็นถาวรวัตถุเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวทีอย่างสูง รวมทั้งกระตุ้นสังคมให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของความกตัญญูต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ต่อชาติบ้านเมืองและผู้มีพระคุณ การแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยเริ่มเป็นครั้งแรกในปี 2525 ในโอกาสพระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะแสดงความกตัญญูต่อสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ณบริเวณวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชนายเกียรติและนางจันสมรวัฒนเวคินประธานโครงการพระบรมโพธิสมภารร่มเย็นเป็นสุขดำริให้มีการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรก โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงณโรงละครแห่งชาติและได้มีการจัดการแสดงอุปรากรจีนภาคภาษาไทยจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 42 ปี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสเปนเพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portals 52 Super Series Sailing Week ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคมถึง 4 กันยายน 2567
เวลา 10:37 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปนซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานปาลาเดอมายอร์กาเมืองปาลาเกาะมายอร์การาชอาณาจักรสเปนโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 8886 ใช้เวลาบินประมาณ 12 ชั่วโมงเพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบประเภท TP52 รายการ Porto Portal 52 Super Series Sailing Weeks ของรายการ TP52 Super Series 2024 มีนายโวสิทธิ์วรทรัพย์เอกอัครราชทูตณกรุงมาดริดพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ TP52 Super Series 2024 เป็นการแข่งขันเรือใบรายการใหญ่ระดับโลกมีนักกีฬาเรือใบที่มีชื่อเสียงรายการอเมริกาคัพและระดับโอลิมปิกเข้าร่วมการแข่งขันและมีผู้ให้ความสนใจติดตามชมการแข่งขันจำนวนมากโดยครั้งนี้จัดขึ้นณท่าเรือปอร์โตพอร์โตเมืองปาลาเกาะมายอร์กาซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะแบเรียริกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตกใกล้ชายฝั่งของสเปน การแข่งขันครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะส่งลงแข่งขันร่วมกับทีมวายุ ทีมเรือจากประเทศไทย ซึ่งเป็นทีมที่ทรงเคยร่วมการแข่งขันเรือใบประเภท TP52 มาแล้ว 2 ครั้ง ในรายการภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ 35 ที่จังหวัดภูเก็ต และการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวไทยที่จังหวัดเพชรบุรี โดยครั้งนี้มีเรือใบจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 13 ทีมจาก 9 ประเทศทั่วโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานพิธีเปิดนิทรรศการผลงานที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 17 หรือ iCreate 2024 ที่นครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน
ตอนบ่ายของวันที่ 24 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไชน่าเกรนทรงเป็นประธานพิธีเปิดนิทรรศการผลงานเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกครั้งที่ 17 หรือ iCreate 2024 นายหวังหลิงอยู่เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเซี่ยงไฮ้ศาสตราจารย์จูซินหยวนประธานมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเซี่ยงไฮ้ศาสตราจารย์อยู่หงหลิวประธานการประชุม iCreate 2024 ศาสตราจารย์ดร.ไพรัตน์ ทัชยพงศ์เลขาธิการพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผู้บริหารสวทช.เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การประชุม iCreate 2024 เป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้และพัฒนาเทคโนโลยีวิศวกรรมฟื้นฟูสำหรับคนไข้ผู้สูงอายุและคนพิการรวมถึงเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก Assistive Technology สำหรับคนพิการรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เข้าถึงตลาดเทคโนโลยีวิศวกรรมฟื้นฟูและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกในภูมิภาคเอเชียเป็นเวทีพบปะผู้นำด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงเป็นประธานเปิดการประชุม iCreate แม้ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ทรงเปิดการประชุมผ่านระบบออนไลน์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลงานของนักเรียนนักศึกษาที่ส่งเข้าประกวดสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุระดับนานาชาติของนักเรียนนิสิตและนักศึกษาหรือ GSIC ย่อมาจาก Global Student Innovation Challenge ปีนี้มีผลงานของเยาวชนไทยได้รับรางวัล 4 ผลงาน เป็นประเภทออกแบบดีไซน์ 2 รางวัลได้แก่ ผลงาน Happy CP Golf ช่วยเหลือผู้พิการทางสมอง Cerebral Palsy จากโรงเรียนสาธิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รางวัลที่ 1 เหรียญทองทำถุงมือมีโลหะดามข้อมือให้ยืดตรงช่วยเด็กที่พิการทางสมองที่มีอาการบีบเกร็งนิ้วมือ ถ้ากำมือมากไปจะมีเสียงร้องเตือนคนดูแล และรางวัลที่ 3 ผลงาน สตรอสปรินท์โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยทำเครื่องช่วยออกกำลังกาย ลดการเกร็งข้อศอกของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทำจากหลอดชานอ้อย ส่วนประเภทเทคโนโลยีได้รางวัลที่ 2 ผลงาน All Wheelchair จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คิดค้นเซ็นเซอร์ติดที่ล้อวีลแชร์ เมื่อหมุนล้อจะบันทึกเก็บข้อมูล ระยะทาง เวลา การเต้นของหัวใจ ช่วยฝึกกำลังแขน ส่งเสริมการออกกำลังกาย และรางวัลที่ 3 Crossing Vision ของโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัย ทำอุปกรณ์ช่วยคนพิการทางสายตาข้ามถนน ใช้ AI ประมวลผลเมื่อมีรถเข้ามาใกล้ระยะ 0 ถึง 50 เมตร ที่ความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะส่งเสียงแจ้งเตือน นอกจากนี้นักศึกษาไทยจากมหาวิทยาลัยมหิดลยังได้รับรางวัลบทความยอดเยี่ยม เรื่องการออกแบบรูปแบบขดลวด ที่จะใช้โฟกัสสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้า ให้ส่งผลประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการกระตุ้นสมองของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบ หรืออุดตันที่เรียกว่าสโตรกเพื่อช่วยฟื้นฟูการเคลื่อนไหว ประเภทนักศึกษารางวัล Student Paper Award ด้วย การประกวดนี้ถือเป็นเวทีระดับนานาชาติที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาไทยได้นำเสนอไอเดียและแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้ที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน สามารถคิดพัฒนาต่อไปได้ เวลา 18 นาฬิกาทรงเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำการประชุมวิชาการนานาชาติ เรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและสิ่งอำนวยความสะดวกครั้งที่ 17 และการประชุมหุ่นยนต์ฟื้นฟูสมรรถภาพระดับโลกครั้งที่ 1 หรือ iCreate and WRRC 2024 มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนองพระราชดำริ ร่วมกับหน่วยงานศูนย์เทคโนโลยีการบำบัดสิ่งอำนวยความสะดวก และการฟื้นฟูสมรรถภาพแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ผลักดันเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการ iCreate เป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี 2550 ต่อมาได้ขยายความร่วมมือกับประเทศในภูมิภาคเอเชียและลงนามก่อตั้งกลุ่มความร่วมมือ Create Asia ขึ้นฉบับแรกเมื่อปี 2558 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระมหากรุณาธิคุณทรงเป็นประธานการลงนามล่าสุดเมื่อสิงหาคม 2566 ได้ต่ออายุบันทึกความร่วมมือระยะเวลา 5 ปี มีประเทศและเขตเศรษฐกิจเข้าร่วม 8 ประเทศและ 2 เขตเศรษฐกิจได้แก่ ออสเตรเลีย จีน ฮ่องกง ญี่ปุ่น มาเลเซีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ไต้หวัน และไทย สมาชิก 13 หน่วยงาน หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเนื่องในโอกาสการประชุมนานาชาติ iCreate และ WRRC 2024
Impactful gathering. This year's strategic decision to organize iCreate 2024, together with the World Rehabilitation and Robot Conference, is a testament to a vision that seeks to maximize the synergy between these two pivotal events. By aligning these conferences, we are creating a unique platform that not only brings together leading experts in rehabilitation and assistive technology, but also foster cross-disciplinary dialogue and collaboration. This integrated approach is invaluable as it allows us to address complex challenges with a more holistic perspective and to explore innovative solutions that bridge the gaps between research, technology, and practical application.
จากนั้นพระราชทานรางวัลแก่นักเรียนนักศึกษาที่รับรางวัลการประกวดผลงาน GSIC แก่ผู้ที่ได้รับรางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมุ่งมั่นขยายความร่วมมือกับนานาประเทศให้กว้างขวางสร้างเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมฟื้นฟูและเทคโนโลยีการช่วยเหลือกับนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยสมาคมภาคเอกชนและภาครัฐเกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และความร่วมมือกันในสาขาวิชาต่างๆแบบบูรณาการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย คืนวันนี้เวลา 21:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 665 เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานนานาชาติผู่ตง นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหารตำรวจอัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนจากสภากาชาดไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทั้งนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะได้นำเสนอพระราชกรณียกิจที่นครเซี่ยงไฮ้ในวันต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชังโดยชุมชนเพื่อชุมชนยั่งยืนในพระราชูปถัมภ์ วันนี้เวลา 9:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ธนาคารสัตว์ทะเลเกาะสีชังโดยชุมชนเพื่อชุมชนยั่งยืนในพระราชูปถัมภ์อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีที่ทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อปี 2564 รวมทั้งยังพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้เครื่องหมายและคำขวัญพระราชทานของโครงการเปิดโลกมรดกทะเลไทยในพระราชูปถัมภ์เป็นเครื่องหมายและคำขวัญประจำศูนย์โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบและดำเนินงานถ่ายทอดความรู้ฟื้นฟูทรัพยากรสร้างการมีส่วนร่วมนำพาชุมชนสู่ความมั่นคงและยั่งยืนด้วยการพัฒนางานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมชั้นต่อยอดถ่ายทอดปลูกจิตสำนึกสร้างกิจกรรมการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมายและชุมชนเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งให้คงความอุดมสมบูรณ์ ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิธนาคารกล้าปะการังอ่อนซึ่งเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย โดยเมื่อปี 2562 ทรงขยายพันธุ์ปะการังอ่อนหนังดอกเห็ดปัจจุบันยังคงเลี้ยงอยู่ในตู้กระจกเพื่อเป็นต้นแบบการจัดตั้งธนาคารกล้าปะการังอ่อนโดยกล้าปะการังอ่อนที่นำมาฟื้นฟูในทะเลเกาะสีชังจะมีอายุประมาณ 3-4 ปีเพื่อฟื้นฟูแนวปะการังที่มีสภาพเสื่อมโทรม ทั้งนี้กรมประมงได้อนุญาตคณะนักวิจัยใช้ปะการังอ่อนดอกเห็ดปะการังอ่อนนิ้วมือและปะการังอ่อนนิ้วมือสีดำซึ่งพบในพื้นที่เกาะสีชังในการวิจัยและพัฒนาเทคนิคการขยายพันธุ์ปะการังในปี 2557 พร้อมกันนี้ที่ธนาคารปูม้าส่งปล่อยแม่ปูม้าลูกปูม้าลูกหมึกหอมหมึกกระดองหอยหวานและลูกฉลามกบลงสู่ทะเลเพื่อให้มีอัตราการรอดสูงยิ่งขึ้นซึ่งผลการดำเนินงานระหว่างปี 2562 ถึง 2567 ชาวประมงปูม้าเกาะสีชังได้นำแม่ปูม้าไข่นอกกระดองฝากธนาคารรวม 37,198 ตัวและธนาคารได้ปล่อยลูกปูม้าระยะแรกฟักลงสู่ทะเลกว่า 43,000 ล้านตัว นอกจากนี้ยังจัดตั้งธนาคารหมึก ธนาคารหอยหวาน ธนาคารฉลามกบ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้การขยายพันธุ์สัตว์ทะเลที่มีความสำคัญเชิงเศรษฐกิจและระบบนิเวศ อาทิปะการังอ่อน กาลปังหา หมึก หอยหวาน ฉลามกบ สัตว์ทะเลประเภทสงวนและคุ้มครอง รวมทั้งสัตว์ทะเลประเภทสวยงามที่หายาก เป็นพิษและอันตรายสำหรับแผนการดำเนินงาน 2567 ถึง 2570 ทางศูนย์ดำเนินงานต่อเนื่องตามภารกิจหลักในการฟื้นฟูทรัพยากรและระบบนิเวศชายฝั่ง และการพัฒนาแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวเชิงนิเวศทางทะเลของอำเภอเกาะสีชัง รวมถึงการนำผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่การใช้ประโยชน์จริง ในการฟื้นฟูทรัพยากรปะการังอ่อน กาลปังหาและหอยหวาน ภายใต้การสนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ด้านการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้มูลค่าขยะได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาภาคเอกชนและชุมชนเกาะสีชัง เพื่อร่วมกันจัดการและเพิ่มมูลค่าของขยะเปลือกหอยทะเลจากการเพาะเลี้ยง การประมงพื้นบ้านและการจัดการขยะเปลือกปูและกุ้งจากร้านอาหารทะเล และการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารชุมชน เนื่องจากปัญหากลิ่นเหม็น ปัญหาแมลงวันตอมและแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคนอกจากจะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ชุมชนยังได้ผลประโยชน์จากการนำขยะเปลือกหอยที่เหลือทิ้ง มาเพิ่มมูลค่าในรูปแบบต่างๆ เป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้านอีกทางหนึ่ง เช่น การนำเปลือกหอยไปบำบัดน้ำเสีย ทดแทนปูนขาวจากหินปูน การผลิตคอนกรีต หากมีแนวทางการจัดการขยะที่ถูกต้องและเหมาะสมกับพื้นที่ นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลงได้ ยังลดปัญหามลพิษ และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง ภายในศูนย์เรียนรู้จัดพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเกาะสีชังภายใต้โครงการเคียงข้างชุมชน Together with Community ร่วมกับวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนเกาะสีชังอีกด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางวิไลวรรณ ปึงตระกูล วันนี้เวลา 17:44 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนางวิไลวรรณ ปึงตระกูลณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารเขตพระนคร นางวิไลวรรณ ปึงตระกูลเป็นบุตรของนายยิมแซ่ฟองและนางประภาสีเบญจกุลเกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2498 มีพี่น้อง 7 คนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาบรรณารักษศาสตร์และสาขาภาษาอังกฤษจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งพนักงานตรีหัวหน้าหมวดงานพระราชฐานที่ประทับกองชาวที่สำนักพระราชวังเมื่อปี 13 ต่อมาปี 2537 ได้โอนย้ายไปรับราชการในตำแหน่งวิทยากรตรีฝ่ายหอสมุดส่วนพระองค์ กองงานในพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำนักราชเลขาธิการ ที่ผ่านมานางวิไลวรรณได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการสนองพระเดชพระคุณด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูง มีอัธยาศัยอบอ้อมอารี ตลอดระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจและสติปัญญา มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่มาโดยตลอด และยังเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นผู้ดูแลหอสมุดส่วนพระองค์ ทั้งในสวนจิตรลดาและวังสระปทุม ซึ่งตำแหน่งราชการสุดท้ายคือประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 9 รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าแผนกหอสมุดส่วนพระองค์กองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายฉลกปึงตระกูลมีบุตร2 คน นางวิไลวรรณปึงตระกูลถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 สิริอายุ 68 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานถุงพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือ ที่จังหวัดพะเยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพะเยาเชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,000 ชุดไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 6 อำเภอของจังหวัดพะเยาประกอบด้วยอำเภอเมืองพะเยาอำเภอดอกคำใต้อำเภอจุนอำเภอภูซางอำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทั้งนี้จังหวัดพะเยาได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังและเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรเป็นเวลากว่า 3 สัปดาห์และได้รับผลกระทบหนักที่สุดช่วงวันที่ 21-23 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมาได้ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยแล้วเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยตามระเบียบทางราชการ ขณะนี้มีราษฎรได้รับผลกระทบกว่า 15,000 ครัวเรือน ปัจจุบันจังหวัดพะเยาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้ระดมความช่วยเหลือในเบื้องต้นไปแล้ว ส่วนที่จังหวัดแพร่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดแพร่เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,000 ชุดไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัดแพร่ประกอบด้วยอำเภอเมืองแพร่อำเภอลองอำเภอวังชิ้นอำเภอสูงเม่นอำเภอร้องกวางอำเภอสองอำเภอเด่นชัยและอำเภอหนองม่วงไข่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่เกิดจากร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากประกอบกับมีมวลน้ำจากอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาไหลมาสมทบในพื้นที่ตามลำน้ำยมทำให้น้ำยมมีระดับสูงเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่จังหวัดแพร่จนได้รับผลกระทบอย่างหนักจำนวน 8 อำเภอตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคม 2567 ขณะนี้ระดับน้ำเริ่มลดระดับลงโดยจังหวัดแพร่พร้อมด้วยภาครัฐและเอกชนได้เร่งระดมให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว องคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจการประสานความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ วันนี้ที่กระทรวงยุติธรรมเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจการประสานความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระหว่างกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันซึ่งจะเป็นการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาการจัดการศึกษาด้านวิชาชีพขั้นพื้นฐานสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชนในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนให้ได้รับการพัฒนาความรู้และมีวุฒิการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.และระดับปริญญาตรีสามารถกลับสู่ครอบครัวและดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข และจากนั้นองคมนตรีได้มอบนโยบายแนวทางการดำเนินงานในการพัฒนาการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาพร้อมเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งมีพระราชประสงค์ให้พัฒนาเด็กและเยาวชนถึงแม้กระทำผิดและต้องรับโทษตามกฎหมายแต่เด็กและเยาวชนควรได้รับการพัฒนาดูแลในทุกมิติทั้งทางกายใจและการสร้างความพร้อมในการใช้ชีวิตในสังคมด้วยการให้การศึกษาและอาชีพสอดคล้องกับความต้องการของเด็กไปกล่าวแก่หน่วยงานที่ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน รวมถึงองคมนตรีให้ข้อแนะนำว่าควรนำแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสในการจัดการเรียนสู่การมีอาชีพซึ่งโรงเรียนพระดาบสจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับโอกาสฝึกอาชีพอบรมคุณธรรมให้ได้มีอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้นำมาปรับใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ปัจจุบันมีสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจำนวน 38 แห่งและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนจำนวน 20 แห่งทั่วประเทศ จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะช่วงนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงษ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ